ทดสอบ ห้า สี่ สาม สอง สวัสดีครับจ่าฝูงยังไม่ได้นอนครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ด้วยความดีใจก่อนนอน มาคุยเรื่องราชบุรีสักนิดหนึ่งเนาะก็เป็นจ่าฝูง ก็คงโดนบุรีรัมย์แซงแหละวันนี้แช่งยังไงก็บุรีรัมย์ก็ต้องไปดูแต้มก่อน เดี๋ยวผมดูแต้มก่อนเนาะถ้าบุรีรัมย์ชนะ ถ้าเสมอก็เจ็ดแต้ม บวกห้าราชบุรีบวกสามก็ยังไงก็มีความสุขเนาะได้เป็นจ่าฝูงวันหนึ่งหรือยังไงก็แล้วแต่ มันก็มีความสุขครับ เราจะเพย์ได้ไหมเนี่ย หวังว่า เอ เอส
ครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ
จอเล็กๆเบาเสียงเบาเสียง
ติดตามชมการแข่งขันระหว่างทีมนครราชสีมามาสด้า
เสียงอยู่ไหนล่ะ
เอฟ ซี พบกับราชบุรี เอฟ ซี นะครับจากขวาไปซ้ายครับในช่วงครึ่งเวลาแรกจักรพันธ์
โอเค เบาเสียงแล้ว
อ้าวจักรพันธ์จับยาว
ก็ คิดว่า เอ เอส คงจอเล็กขนาดนี้
โอกาสของ โคราชครับลันดาว
<laughs> เอาเล็กอีกไหม ก็ไม่มีโอกาสมามา
แปะพื้นที่เนบ้า
Live ครับ เพราะว่าด้วยงานมันเยอะมากแล้วก็
ซ้ายมีเปโดทาน่านะครับ
งานไม่เสร็จ เดี๋ยวงานไม่เสร็จบุรีผมไม่ได้ดูหรอกแต่อยากดูเสียดายมาก
ลาลิสครับเอ็นแล้วนะครับ
แต่ว่า
กีตาจับไม่ดีครับ
ทีมชนะก็ดีใจครับดีใจกับเพื่อนๆทุกคนด้วย
โดนเบียดเอาบอลกลับไป
คิดถึงทุกคน อยากคุยกับพี่ ยูเอฟโอ
เดกิบา
อยากคุยกับประธานปั๊ม
ยัดมาตรงนี้ธนวัฒน์ได้ซัดจังหวะจริงมีตัวมาบล็อกพอดีครับ
อยากคุยกับ ลุง ลุงมังกรลุงอะไรนะ
บอลแรกธนวัฒน์ดีมากๆนะครับ
ที่เป็นกองเชียร์ถือน้ำเต้าอ่ะลืมชื่อ
เป็นเกติศักดิ์ครับ
ลืมชื่อกันแล้วขอโทษด้วยครับขอโทษด้วย
เปิดไปเสาไกลอับบอลโอ้โหได้บก
เอ่อ
แต่ว่า
ไม่ใช่ว่าลืมตอนนี้นะ หมายถึงว่าตอนนี้ไม่ได้นอนไม่มีสมองเลยก็อยากมาคุย
ไปครับคาเอลมูตอมโบ บอลโดนชัยเองก็ก็เช็คไว้อยู่แล้ว
ก็คือดีใจดีใจที่
ดูครับตัวประกบก็เบียดเบียดกันอยู่แต่ว่ามูตัมโบ
ราชบุรี ราชบุรีขึ้นจ่าฝูง
รัฐศาสตร์
แล้วก็
ให้บลันเดา
ตัวแต่ละ
เวนเดลวิ่งหน้าชาร์จควบมาแล้วแทงตรงนี้แต่ว่าติดเจอร์ซี่เคอร์เมน
ตัวผู้เล่นแต่ละแต่ละคนนะ ก็ถือว่าสุดยอดนะสำหรับปีนี้ก็ถือว่า
แล้วก็เอาไปชนกันเองต้องระวังครับต้องระวังเอา
นานแล้วที่ที่ไม่ได้มาคุย
โอ้ ย ช็อตนี้เกือบไป็กับพลออกมาพลาดนะครับโอ้นี่ลุงลังทั้งเกมลุกเกมรับเลยครับราชบุรีจังหวะนี้
ก เป็นความสุข ของแฟนบอลราชบุรีเนาะ ผมก็มีแต่เพื่อนๆ
แม่ทีแรกบอลของบรันดาวที่ให้มาจริงให้ไม่ได้เปรียบเลยครับ
ราชบุรีเนี่ยที่ ที่เข้ามาเยอะๆในในเพจเนาะ
โอ้แต่ว่าเจสซี่กับทางกำพลครับเหมือนจะไม่เข้าใจกัน
ก็ขอบคุณมาก ก็ฝากฝากติดตาม
ดูครับตรงนี้พยายามจะปล่อยแต่ว่ากำพลเองออกมาแต่เขาไม่ได้ออกมาเพื่อเพื่อจะ
อัสสัมชัญยูไนเต็ดด้วยพอดีริกเตอร์ไปอยู่กับมาสเตอร์มาสเตอร์ทอนแหละที่อัสสัมชัญยูไนเต็ด
รับบอลด้วยมือนะครับ เวนเดล
อัสสัมชัญยูไนเต็ด
บรันดาว
เป็นเป็น
โยนมาลูกนี้ก็ติดทางโบ
เป็นสโมสรที่ดีมากครับสนับสนุน
อ้าวคอลีนาส
เยาวชนไทย
ไปเล่นยาก
ก็อย่าลืมฝากติดตาม
สิทธิโชคได้ซัดลูกนี้แม่
ฝากเชียร์ด้วยฝากเชียร์ด้วยครับเพราะว่ามันอยู่คนละลีกเนาะ
ไปตรงตัวกำพลครับ พอจะมีโอกาสบ้างครับบลันดาว
ฝากเชียร์ที่ ฝากเชียร์สโมสรอัสสัมชัญด้วยฝากเชียร์โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีด้วยครับ
บลันดาวเปิดลูกนี้ลิตาลิตาขวางเอาพลิกมาได้ลิตาลิตาเนกิบา
ไปดูราชบุรีกัน
สกัดทำมาเอาลิตาไปเอาคืนมาเข้าซ้ายซัดลูกนี้โอ้โห
ขึ้นจ่าฝูงนะอันนี้ผมก็ทำ <laughs> ผมก็ทำเป็นเอ
ตรงกรอบอีกแล้วครับบทจะได้นี่ได้สองได้ยิงสองทีติดเลยครั้งเลยนะครับของโคราช
ไอของให้เดนนี่ เดนนี่ก็ ยิงไปแล้ว สัมผัสเกมแรกเลยมั้งเขาเขาไม่ใช่สัมผัสบอลแรกเลย
ทั้งขวาและซ้ายของสิริโชแล้วก็มิตาบอลพุ่งตรงกรอบน่ากลัวมากเลยครับแต่ว่ากำพลยิงไม่พลาด
ลงมา ลงมา ประมาณหนึ่งนาทีสองนาที ตามที่ไฮไลท์ตามที่ดูไฮไลท์เนาะเขาก็ยิงเลย
เวนเดลครับ ทุ่มกลับมาให้สิริโชค ได้พาโส
โค้ชก็ซื้อมาถูกตัว
กำพลพยายามจะออกมาเพื่อดักว่าจะเปิดนะครับ
โค้ชก็จับถูกตัว ถูกที่ถูกเวลา
เกือบจะ
ไม่รู้รูปเกมเป็นยังไงนะ ไม่รู้รูปเกมยังไง แต่ได้ยินแต่ว่า
หัดซ้ายกระแทกขวาครับ
อ่า รูปเกม
เดนิสดาเบเล่
ที่ณนง
อ่าครับต่อมาเนสให้อากิตะ
ณนงพูดมั้งคิดว่า ราชบุรี
ตะฝากมา สิทธิโชคแล้วได้ซ้าย
มีมีคลาสบอลที่ดี
ข้ามคานครับ
นะครับ ผมก็ฟันธงไว้
ยิงไกลบ่อยครั้งมากนะครับ
ว่า
แล้วผู้ตัดสิน
ราชบุรี ชนะ
ครับ
สองหนึ่ง นั่นเนี้ยแสดงให้เห็นศักยภาพที่
คอลีนัส คอลีนัสยังไถขึ้นมา
ที่ชนะมาสองแมตช์แล้วก็ชนะมาสวยๆด้วยมั้ง
ให้มาโอ้เนเกบ้าพลิกหลบไปต่อสุดท้ายเอ้าบอลมาเข้าทางตัวใหม่ได้จริงหนึ่งศูนย์โอ้โห
ก็ถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามีถ้ามีโอกาสก็จะมาคุยแต่เนี่ยก็ดีใจในลูกนี้ยิงไปเลยครับนี่
จากเนเกบ้าที่กระชากเลี้ยงเข้ามาแล้วจิ้มต่อมาให้ไม่ล้ำหน้านะครับโอ้
ขอบคุณภาพจากเอ ไอ เอส ดูผ่านเอไอเอสดูผ่าน Mono Max
ปล่อยบอลไหล
ก็ได้ครับสะดวกดีครับ
แล้วก็เอี้ยวตัวแปเข้าไปครับ
ดูคมชัดครับมาดูย้อนหลังก็ได้ครับไม่มีปัญหาเลยนะครับไม่มีปัญหาถ้ามีปัญหาต้อง
ยิงไม่ได้ห่างตัวธนชัยสักเท่าไหร่แต่ว่าบอลมันเรียดนะครับธนชัยก็
ต้องต้องย้อนกลับไปดูที่อุปกรณ์เพื่อนๆละ
ล้มลงไปไม่น่านะ
อ๋อเนเกบาอันเนี้ย
เนี่ยครับโอ้โหอยู่ในสนามนา
ผมก็ชอบมากเนเกบาเนี่ยซื้อมาเนเกบาเนี่ยซื้อมาถูกตัวมากคือผมชอบมาแต่ไหนแล้วคือโดนมากๆนี่แหละคือจะเป็นตัวตัวที่พลิกเกมในเกมที่ยากๆเนี่ยคือตัวเนี้ยคือตัวพลิกเกมเลยสำหรับเนเกบาเนาะ
การประตูแรกให้กับต้นสังกัดได้เลยครับ
เป็นการประเดิมสนามที่สุดยอดจริงๆ
อุ่นแล้ว
นาสยังไถขึ้นมา
อ่า บอลมาจาก อ่าเซนเตอร์
คอ ลีนัสยังไถ
คอลินัสใช่ไหม
ขึ้นมา
มาที่เนเกบาหมายเลขสิบเอ็ดโอ้โหพลิก
ให้มา
พลิกลูกนี้ คือพลิกแบบ แบบพื้นฐานแบบ ที่ที่หลงกันหมดอ่ะ คือคือเหมือนจะ turn บอลคืนแต่วิ่งไม่ต้องจับบอลอ่ะวิ่งคืนมา
โอ้เนเกบ้า
สวยมากสวยมากแล้วเขาตัวใหญ่ด้วยเนี่ยก้าว
พลิกหลบมาสองตัวสวย
sprint ขึ้นมา
เลยครับเอาครับ
ลากหนึ่งลากสองลากสามแต่ขึ้นมาสับ
เนเกบ้ายัง
<laughs> ยังมีเวลาสับนะยังมีเวลาสับหนึ่งที่แล้วก็แทงให้เดนิสันเดนิสัน
ต่อสุด ท้าย
แตะ
บอ
ที่แตะหนึ่งทีแล้วก็ยิงด้วยเท้าขวา
ลมาเข้า ทางตัวใหม่ได้
ลอดผู้รักษาประตูเข้าไป อืม ก็สวยงามครับลูกนี้สวยงามนี่แหละ เนเกบาเนี่ยจะเป็นตัวพลิกเกมเกมที่ เกมไหนที่มันทื่อๆเนเกบาเนี่ยแต่ว่าไม่ไม่ได้หมายถึงว่า คนอื่นไม่เก่งนะคนอื่นก็เก่งว่าราชบุรีปึกมาก ราชบุรีปึกมาก ในในฤดูกาลนี้ดีใจด้วยจ่าฝูงเว้ยราชบุรีเว้ย เฮ้ย เสียดายไม่ได้ดูไม่ได้นั่งจริงๆมันต้องนั่งดูมันได้ลมเนาะ นั่งดูถึงจะได้ลมครับ
จริงหนึ่งศูนย์โอ้โห
ฟุตบอล แบบนี้แต่ไม่เป็นไร
โอ้ต้องบอกว่าเป็น
ขอแค่ทีมชนะก็ก็ดีใจแล้ว
การ ประเดิมสนามที่สุดยอดของเดนิสันจูเนียร์ครับโอ้โหอยู่ในสนามนาทีเดียวแกูทำประตูแรกให้กับต้นสังกัดได้เลยครับ
ก็ ดีใจกับเพื่อนๆด้วยอ่ะไปดูไปด ไปดูคอมเมนต์เพื่อนๆหน่อยอันนี้ผมก็ทำไว้เนาะ
อุ่นแล้วนี่สัมผัสแรกด้วยนะครับเนี่ย
ให้ เอไอทำให้ในตัวนี้
นี่ครับบอลจากเนเกบ้าที่กระชากเลี้ยงเข้ามาแล้วจิ้มต่อมาให้ไม่ล้ำหน้านะครับโอ้ปล่อยบอลไหล
อ่า จากรูปเขาบอก อ่ารูปนี้รูปนี้ บอกว่าขอหน้าตลก
แล้วก็เอี้ยวตัวแปเข้าไปครับ
เขาก็ทำหน้าตลกมาให้นะทำหน้าตลกมาให้อ่า
ยิงไม่ได้ห่างตัวธนชัยสักเท่าไหร่แต่ว่าบอลมันเรียดนะครับธนชัยก็
ผมก็บอกว่า ขอ หน้าตรงๆก่อนตอนแรก
ล้มลงไปไม่ทันครับหนึ่งศูนย์ครับ
เขาบอกอ่าเอามีจมูกแดงๆอ่ะเขามีจมูกแดงๆเหมือนตัวตลกอ่ะเนาะ
ครึ่งหลังเล่นมานาทีเดียวเท่านั้น
แล้วผมก็บอกว่าขอจมูกแดงๆเป็นรูปมังกร
บทจะได้นี่ ได้ง่ายเลยนะครับครึ่งแรกนี่ปลุกแทบตายโอ้
เขาก็ทุบมังกรให้ แล้วเขาก็ผมก็บอกว่า
โห เปลี่ยนตัวเป็นผลนะครับทางฝั่งของราชบุรีครับ
เอางั้น เอามังกรพ่นไฟ เขาเอาพ่นไฟมาให้แต่พ่นไฟตอนแรกไม่ดีนะ
ก็มาติเนสแย่งกลับมาครับบอลของหัตถวัฒน์ดูความขยันครับ
พ่นไฟตอนแรกไม่ดี อ่าผมก็บอกเอามังกรอ้าปากพ่นไฟ
แม่เดนิลสันลงมาล้วงบอลให้จักรพันธ์
<laughs> เอามาเอามังกรอ้าปากพ่นไฟ
จักรพันธ์เห็นทางขวาครับ
อ่าได้รูปนี้ได้รูปนี้มาตอนแรกรูปปกติก็
เนเกบ้าแล้วเจสซี่ฟิแรนมาแล้วครับแต่ว่าเนเกบ้าซัดเองเลยครับลูกนี้โอ้โห
คุยกับเอไอ อยู่ สักพักหนึ่งสักสักพักหนึ่งอ่ะเพราะว่า
บอลผ่านหน้าปากประตูไป
เอ่อ ถึงจะได้รูปนี้มา
จากที่ครึ่งแรกเนี่ยหน้าเป้าเนี่ยเป็น
<laughs> โอเค อ่าก็มีประมาณนี้ว่างๆก็จะมาคุยกันดีใจด้วยเจ้าฝูงเว้ยเจ้าฝูงเว้ย
เอนจีว่านะครับ ครับมีตัว จับแต่ว่าโอ้โหเอ้า
<laughs> เอ้ยสะใจ
ได้ด้วยครับไม่
นะเอาลืมไป
แม่เจสซี่เคอร์แรนครับ
ผมง่วงผมง่วงจัดละเดี๋ยวต้องไปดูคอมเมนต์ละอ่าแฟนบอลราชบุรีก่อนเนาะ
จักรพันธ์ให้เดเกบ้า จิ้มหนีมาแล้วแทงช่องนี้อาแล้วครับเอ็นจีว่าหลุดเดี่ยวเอ็นจีว่าได้ซัดโอ้โหข้ามคานครับ
แฟนบอลราชบุรีหน่อย อ่าเป็นยังไงบ้าง จะขาดไม่ได้จะขาดไม่ได้
แต่ก็น่าจะมีธงเลยครับเพราะว่าจากภาพนี่เหมือนจะ
นี่ ไม่รู้ใครเป็นเมนนะผมผมไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรเนี่ยผมไม่มีข้อมูลอะไรไง
หนึ่งไปอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าซะก่อนนะครับเอ็นจีว่า ยิงไงลูกนี้ก็ข้ามคานอยู่ออกไปอยู่ดีครับ
ผมเลยยากไม่ไม่ไม่อยากมา Live เพราะว่า
ดูก็พยายามจะวิ่งเช็คลายแต่ว่า
Live แล้วมันน่าเบื่อ คน
ออกตัวเร็วไปครับ
มา Live แล้วคุยไม่รู้เรื่อง
วิ่งไปอยู่ข้างหลังของอนุศักดิ์แล้วก็ล้ำหน้าไป
<laughs> ไม่มีข้อมูลอะไรเลยอ่าพี่
บอลที่ปิกอมาติเนสเอาโดนเกี่ยวยังพลิกหนีมาได้
อ่า
กลับมาให้มีตะบังคับเปิดขวาขวาหยอดไปเสาไกล
พี่สำราญบอกว่าเนี่ยพี่สำราญเนี่ยผมก็ติดตามมีแฟนคลับเยอะนะพี่สำราญมีคนติดตามเยอะนะครับ
แม่ยังเสยทิ้งออกไปได้ครับแล้วก็เสียเตะมุมครับ
พี่สำราญบอกสุดยอด อ่าประธานปั๊มก็บอกว่า
ซ้ายมาตรงนี้เปิดทิ้งเข้าไปอ้าวบอลยังติด
พาอ่าไปขุด มันเสร็จแล้ว <laughs> มีเสียงเอฟเฟ
แล้วได้ซัดดู
ชันแลบ
กต์ไหมดูสิผมจะมีเสียงเอฟเฟกต์ไหม
ชันแลบพวกเดียวกันเองหรือเปล่าครับ
ลืมแล้วไม่ได้ Live นาน
น่าจะใช่ครับผู้เสียด้วยลูกตั้งเตะขึ้นมาโอ้โห
อ่ากดดูหน่อย โอเค
ไปโดนสิทธิโชคครับจังหวะยิง ดีเลย์บอลบอลจะยังเล่นครับขอมีเช็คว่าไม่น่ามีอะไรครับดูครับตรงนี้เนี่ย
โอเค โอเค
ยิงไปติดทางสิทธิโชคที่พยายามจะ
อ่าถ้าฝนไม่ตกสนุกกว่านี้ครับ
ยืนขวางเอาไว้นะครับ
อ่า ประธานปั๊ม
ขวางเพื่อเปิดทางให้เพื่อนแล้วยิงง่ายๆแต่กลายว่ายิงไปติดพวกเดียวกันเองซะอีก
พี่ศักดาพี่พี่ศักดาเนี่ยทำสวนอ่า
อ่ะฟรีคิกของราชบุรีครับ
ทำสวนอินทผลัม น่ากินมาก <laughs> เดี๋ยวถ้าได้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวแวะไปซื้อแกเนาะ
จากกระพัน ตากไกลลูกนี้ได้โขกด้วยครับคอลีนัสแต่ว่าบอลตกพื้นเอาไปเข้ามือธนชัยหนูราช
อ่า พี่ศักดาสามงามยาเนี่ย นะฤดูกาลนี้สนุกแน่ใช่ครับสนุกแน่นอนครับ
อ่าแล้วตรงนี้เบียดกันผู้เสียไม่ว่าอะไรครับ
ไม่ติดทีมชาติได้ยังไงนอกกันก็ดีแล้วครับ
เมเล็กไปเมเล็กไปเบียดทางธนวัฒน์นะครับผู้สินปล่อย
อ่าอันนี้ไม่ใช่ไม่อ่าไม่ติดไม่ดีนะถ้าไหนๆก็ไม่ติดแล้วก็ถือว่า
อ่าครับบอลมาที่เวนเดล เวนเดลจี้ยัดมาที่มิตะมิตะพักมาแล้วซ้ายของโอ้โห
อ่าเซฟไว้ให้สโมสรแล้วกันเนาะเซฟไว้ให้สโมสรถือว่าเป็นเรื่อง
เดยันเมเล็กบอลไม่ต้รงกรอบครับ
มองในแง่บวกไปถาติดก็ดีมากๆจะได้มีชื่อกับอ่าให้
เป็นเป็นซ้ายข้างที่ได้วางแล้วก็จริงๆเลือกมุมได้เลยนะครับ
สร้างชื่อให้สโมสรแต่ว่าถ้าไม่ติดก็ถือว่า
เนี่ยโอกาสของนครราชสีมานี้นะถือว่าได้ลุ้นสุดๆเลยครับวางเท้ายิงตรงนี้แต่ว่าบิดเยอะเกินไปครับ
คิดในแง่สบายใจ ก็ ต้องให้เกียรติโค้ชเขาด้วยเนาะ แล้วก็ ถ้าไม่ติดแล้วก็เก็บนักเตะของเราไว้เก็บของดีไว้ก่อนเดี๋ยวก็ติดนะครับถ้าถ้า
จะหักข้อบอลให้หูซ้ายตรงนี้ พยายามจะเอาเสาไกลนะครับ ยิงของเมเล็ก
ถ้า ถ้ามันถึงเวลาเดี๋ยวก็ติดเองเพราะว่าเขาเก่งอยู่แล้วกัน
เล่นกับเดเกบ้า จักรพันธ์ จักรพันธ์คืนโอ้โหพื้นที่เพียบแล้วครับเอาละครับได้ตั้งป้อมเปิดแล้ว
แมวอบโอ่งไปสิครับ
เจสซี่เคแลนยัดมาตรงนี้เดนิลสันเดนิลสันปล่อย
อ่ามีเสียงเอฟเฟกต์แล้ว
สองศูนย์ไปเลยครับโอ้โห
ยิงให้ชี
เดนิลสันวันนี้ลงมาสำรองนี่ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งเลยนะครับ
ยิงให้อิชีดู ขอหยาบวันละครับพร้อมดีชิป
เนี่ยครับต่อบอลกันมาเรื่อยๆของราชบุรีครับแล้วสุดท้ายก็มีช่องจบจนได้ครับ
หายเลยเว้ย <laughs> สามแต้มมันมีค่าเล่นแบบนี้ทุกนัด
สองต่อศูนย์ครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับโอ้โหวางเท้ายิงลูกนี้
แชมป์จะไปไหน แชมป์นี่ยังห่างไกลแต่ผมเชื่อว่า
ไม่เหลือครับ โอ้ยิงดีมากๆบอลออกจากเท้านี่มีทุ่มหนึ่งแล้วก็เสียบมุมเข้าไปเลยครับ
ด้วยฟอร์มแบบนี้แล้วก็ด้วยตัวผู้เล่นแบบนี้ เราสามารถเป็น
ยิงแบบนี้นี่ขอให้อิชิอินี่เรียกไปเสริมได้ไหมฮะโอ้โห
บางคนอาจจะขำผมนะที่บอกว่าเป็นม้ามืดอ่ะ
วันนี้ไปอยู่ที่ท่าสายครับอิชิไม่ได้มาดูที่สนามแห่งนี้ครับ
แต่ผมเชื่อว่าเป็นม้ามืดได้มีโอกาสดูบีจีที่แพ้ บี จีวันนี้
คือจุดเด่นของเขาคือการยิงไกลอยู่แล้วนะครับธนวัฒน์แล้วเจอวางเท้ายิงแบบนี้เนี่ยไม่ล้ำหน้านะครับจ่ายมาเดซัน
เหมือนจะเหลือไม่กี่นาทีเอง โดน บียู ยิงแซง
แกจับบอลเนี่ยจริงๆจับเนี่ยอาจจะพยายามจะเล่นต่อแต่แกดีว่าแต
อย่าลืมอย่าลืมไปดูเพื่อนๆอย่าลืมไปดูไฮไลท์อ่า
ตั้งให้กับทางธนวัฒน์ครับวางเท้ายิงลูกนี้ไม่เหลือเลยครับ
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
สองศูนย์
ประตูนี้ต้องบอกว่าน่าจะเป็นประตูปลดล็อกของราชบุรีเลยนะครับคือสบายใจขึ้นเยอะเลยครับ
ยิง อยุธยา นักเตะยิงโคตร world class เลย world class มาก
นำหนึ่งศูนย์ยังมี ลุ้นมีเสียวครับแต่พอสองศูนย์
จริงๆสวยๆแต่ละลูกสวยมาก
ยิงตรงนี้ ธนชัยล้มไม่ทันนะครับ
ปรบมือให้กัปตันทีมครับ
คือรูปเกมเนี่ย
คุมเกมได้ตลอดทั้งเกมหมายถึงพี่โน้ตเนาะ
จะ จะบอกว่าดีกว่า ก็คงคงไม่ใช่
ขอบคุณทุกคนสำหรับสามแต้มเดินทางกลับปลอดภัยครับ
ให้มาที่จักรพันธ์โอ้โหตัวเลือกเพียบเลยครับจักรพันธ์
เขาบอกปิดบ้านทุบโอ่งแต่ถูกจับขังในโอ่งแทนพาม
เลือกทางซ้ายครับเดนิลสันเดนิลสันเอาครับเดนิลสันไปปั่นโค้งบอลไม่ตรงกรอบครับ
ราชบุรีเว้ยเอาสามแต้มกลับบ้านได้สำเร็จทุกคนเก่งมากค่ะฟอร์มดีไปเรื่อยๆนะคะพอดี
บอลน่าจะมีฉลับด้วยครับ ลงมาครึ่งหลัง อาจจะไม่ได้มีบทบาทมากสักเท่าไหร่
นี่แหละ ผมไม่มี
แต่ก็ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งแล้วกำลังจะลุ้นประตูที่สองของตัวเองครับ
ผมไม่มี สมองแล้วก็ไม่มี ไม่ไม่ได้ดูเกมก็ไม่มีอะไรจะมาคุยก็
จริงๆเนี่ยกองหน้าสำรองยังมีผู้เล่นอย่างอิกซานฟันดี้นะครับแต่ว่าทาง
มาอ่าน มาอ่านคอมเมนต์ คือคือดีใจอ่ะดีใจมากๆแต่
ทีมงานสตาฟโค้ชเรียกตัวเดนิลสันลงมานะครับถือว่าเปลี่ยนตัวได้ถูกเลยนะครับ
ไม่รู้จะคุยอะไรเนาะเพราะว่าไม่ได้ดูเกมไม่ได้ ไม่ได้มีสมองที่จะ มาคุยตอนนี้เพราะว่า
ประสบการณ์ในเจลีกเคยเล่นกับทางอันเดรสอิเนสตาลูคัสโพดอสกี้แล้วก็ธีราทรบุญมาทันนะครับที่
หัวร้อนละ หัวร้อนมากเพราะว่าไม่ไม่ได้ไปโกรธหรืออะไรนะหมายถึงว่า ง่วงนอนจัด
วิเซลโกเบ แต่ว่าวันนี้นี่โห
เย่เย่ สุดจัดราชบุรีสุดยอดต้องงี้สิว่าเล่นดีมาก
เล่นร่วมกับเพื่อนที่โคราช ไม่ได้เลยครับ
ในมุมจักรพันธ์ปัดมา
ชื่นชม พวกคุณสุดยอดมากนัก
สกัดทิ้งไปได้
บอลรักษามาตรฐานไว้ครับลุย
แต่ ผู้ตัดสิน สลายุทธจักรเงินนะครับเป่าการจบการแข่งขัน
สามแต้มทีมราชันมังกรทำได้
เก้าสิบนาทีครับ
ที่ สิบสามกันยายนเปิดบ้านพบทีมท่าเรือ
เกมบี วาย ดีซีไลออนซิกลีกหนึ่งนะครับที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษา
มาเชียร์กันเยอะๆ สิบสาม กันยาเจอท่าเรือเนาะขอบคุณครับ
วันนี้เจ้าบ้านแพ้ครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี
สุดยอดต้องฉลองหมูกระทะแล้วละ
พ่ายกับ ราชบุรีเอฟซี ไปศูนย์ประตูต่อสองครับ
อาจอร์ดวัดโพบอกสุดยอด number one
ฝูงของตารางแล้วนะครับขณะที่ นครราชสีมายังอยู่อยู่ที่สี่คะแนนแพ้เป็นเกมแรกในฤดูกาลนี้ครับ
ตอนนี้ทีมเล่น บอลเยือนเขี้ยวจัดๆอาจจะดีกว่าตอนเล่นในบ้านอีกนะ
ก็เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับในช่วงสามเกมแรกครับของราชบุรีนะครับที่ชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็ยังไร้พ่ายนะครับ
ผมเชื่อว่า ยังไง อันนี้อันนี้แสดงว่า แสดงว่าเล่นดีมากๆเล่นทีมเยือนเล่นในบ้านก็จะดีมากๆเพราะว่า
ก็เดี๋ยวจะมีไฮไลท์ด้วยนะครับหลังจบการแข่งขันนะครับก็สามารถติดตามรับชมได้นะครับ
ในบ้าน ถือว่าเป็น
ส่วนวันนี้การถ่ายทอดสดหมดเวลาแล้วครับเราสองคนนะครับคุณธรรมวัฒน์และผมยุทธชัย
เป็น เป็นชื่อของราชบุรีเลยที่เล่นในบ้านแบบเหนียวแน่นมากครับ
รวมถึงทีมงานเอส พี
แพ้ยากในบ้านครับ สามแต้มสวยงามแจ๋วครับเล่นโคตรดีเลยกลางลงตัวมากผมอ่านให้หมดเลยเนี่ย เล่นดีระบบระบบดีมากทั้งนักเตะและโค้ชขอบคุณครับสำหรับสามแต้ม นัดหน้าเจอท่าเรือเต็มสนามแน่ฟอร์มร้อนแรงแบบนี้สุดยอดมากครับราชันมังกร สุดยอดเลยครับ ฝนตกซะฝนตกก็ชนะได้ไง เฮ้ยฝนตกฝนก็ตกชนะได้ไงโอ้ยเฮ้ย หมายถึงว่าเออปีที่แล้วก็น่าเสียดายนะที่ฝนตกน้ำท่วม เราเราเข้าชิงบอลถ้วยแต่ว่า
ครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ก็ก็แพ้ไปหมดเลย
ติดตามชมการแข่งขันระหว่างทีมนครราชสีมามาสด้าเอฟซีพบกับราชบุรี
ส่วนตัวคิดว่าตาหน้าเล่นตรงกลางหน้าเป็นตัวเองมากครับ
เอฟซี นะครับ ในส่วนการบรรยายคู่นี้ครับอยู่กับคุณธรรมวัฒน์สนั่นนามและผมยุทธชัยจิรขวัญชัยครับ
เล่นตรงกลางอ่ะ อันนี้อันนี้ ขออภัยด้วย
สวัสดีครับ
ไม่มีสมองไม่มีข้อมูลจริงๆขอโทษจริงๆครับที่จะอันนี้
ฝั่ง เจ้าถิ่นนะครับ ชุดสีส้มนะครับบุกจากขวาไปซ้ายครับในช่วงครึ่งเวลาแรกจักรพันธ์
ผมก็เชื่อว่าตาหน้า เล่น
อ้าวจักรพันธ์จับยาว
ตรงกลางก็เป็นพี่โน้ตไม่ใช่เหรอพี่โน้ต
โอกาสของโคราชครับลันเดา
พี่โน้ต
สิทธิโชคเปิดโอ้โห
อ่าแล้วก็
เปิดลูกที่ไม่ดีครับแป๊กครับ
กิตชนนนท์ ใช่ไหม
จักรพันธ์แปะคืนที่เนเกบ้า
น้องนั้นก็ต้องเป็นปีกแล้วใช่ไหม
ข้ามฟากเลยครับไปทางซ้าย
อืม หรือว่ากลางรุก
ซ้ายมีเปโดทาน่านะครับ
ลูกสองสวยมาก World Class
ทาน่า ตอกส้นตัวเติมเกียรติศักดิ์จับทีหนึ่งแล้วก็หยอดมา
ระดับเวทีเอเชียเออ เราเราต้องลองดูเนาะว่า
ติดเมนาลาลิสครับโอ้
ราชบุรีเล่น เอ ซีแอลเนี่ย
ถ้าหลุดจากลาลิสมาที่ผู้เล่นราชบุรีนี่
คือคือหลายๆคนปรามาสแล้วว่า
ลอยเรียบแล้วนะครับมีตาจับไม่ดีครับโดนเบียดเอาบอลกลับไป
ก็คงไม่รอด ด้วยทีมขนาดนี้ผมเชื่อว่าศักยภาพทีมขนาดนี้
เนเกบา
ผมเชื่อว่าไปได้ไกลอยู่นะสำหรับผมนะ
ยัดมาตรงนี้ธนวัฒน์ได้ซัด
ดู
จังหวะยิงมีตัวมาบล็อกพอดีครับ
ดูการเข้าทำดูวิธีการเล่นไม่ไม่เหมือนเดิมแตกต่างจาก
จับบอลได้ของธนวัฒน์ดีมากๆนะครับ
จากราชบุรีแบบ
เป็นเกียรติศักดิ์ครับ
ทีมระดับ
เปิดไปเสาไกลอ้าวบอลได้โมโอ้โหได้โมด้วยครับแต่ว่า
ทีมระดับ ล่างอ่ะสมัยก่อนอ่ะเราอยู่
โดนเหลี่ยมบางเกินไปครับกาเบรียลมูตอมโบ
ต้อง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 ยอมรับอ่ะเราอยู่ระดับล่างพอสมควร
โดนศีรษะเขาแล้วตกพื้นนะครับ
ปีที่แล้วที่ขึ้นขยับขึ้นมาปีนี้ยิ่งขยับขึ้นไปใหญ่เลย
แต่ว่าไม่ตรงกรอบนะชัยเองก็ก็เช็คไว้อยู่แล้ว ดูครับตัวประกบก็เบียดเบียดกันอยู่โหแล้วมูตอมโบ
สามแต้มครั บ
รัฐศาสตร์
สุดยอด number one
ให้บลันเดา
โคตรกาก
เวนเดลวิ่งหน้าตั้งควบไปแล้วแทงตัดตรงนี้แต่ว่าติดเจอซี่เคอเรน
หมายถึงใคร หมายถึงใคร
แล้วก็เอาไปชนกันเองตอนลงครับเนเกบาเอาโอ้โห
ขออนุญาตคอมเมนต์สักหนึ่งคอมเมนต์ครับวันนี้เราเล่นได้ตามเกมที่เราวางไว้
ช็อตนี้ ให้กับพลออกมาพลาดนะครับ
มากๆยินดีมากๆครับ
โอ้โหนี่ลุงลังทั้งเกมลุกเกมรับเลยครับราชบุรีจังหวะนี้
จากความรู้สึก ครึ่งแรกผมดูแล้วอึดอัดมาก
นาทีแรกบอลของรันดาวที่ให้มาจริงให้ไม่ได้เปรียบเลยครับโอ้แต่ว่าเจสซี่กับทางกำพลครับเหมือนจะไม่เข้าใจกัน
มากเราสร้างจังหวะเข้ามา เข้ามาหน้ากรอบได้หลายจังหวะและสวยงามมากๆโอ้ยาวมากผมผมเลยนะครับ
ดูครับตรงนี้พยายามจะปล่อยโอ้แต่ว่ากำพลเองออกมาแต่เขาไม่ได้ออกมาเพื่อที่จะ
สุด โคตรสุดอะครับ ฟอร์มแบบนี้สุดยอดทุกคนราชบุรี
รับบอลด้วยมือนะครับ
เวนเดล
เว้ยขอให้รักษามาตรฐานนี้ไว้นะครับ
รันเดา โยนมาลูกนี้ก็ติดทางมูตอมโบ
สะใจเว้ย การซ้อมทั้งหมด
อัลลีนาส
การสเกลทั้งหมดถูกนำมาใช้ในเกมนี้จริงๆเออเราต้องดูว่า
เล่นยาก สิทธิโชคได้ซัดลูกนี้แม่บอลไปตรงตัวกำพลครับพอจะมีโอกาสบ้างครับรันดาว
เราต้องดูว่า ไอ้เดนิสันเนี่ย จะเป็นของจริงก็ต้องต้องรอดูอีกหลายนัดเนาะ
รันดาวเปิดลูกนี้มิตามิตาขวาเอาพลิกมาได้มิตามิตา
ก็หวังว่าจะเป็นของจริง
ล็อกเข้าซ้ายเอายังหมุนหาบอลอยู่แต่ว่า
พี่อาคมสิงหราชเดโชชัยชอบจริงนามสกุลเนี่ย
เนเกบ้ามาจิ้มสกัดทำลายจังอ้าวมิตาไปเอาคืนมาเข้าซ้ายซัดลูกนี้
ทีมมาถูกทางแล้วเนี่ยอีกคนหนึ่งก็ที่ที่จะคุยกันก็
ตรงกรอบอีกแล้วครับบทจะได้นี่ได้สองได้ยิงสองทีติดเลยนะครับโคราช
ก็คุยกับพี่อาคมด้วยเนาะ
กำพลบอกอยู่เงียบๆเหงาๆตั้งนานนะมาทีมาสองครั้งติดเลยแล้วยิงดีสองครั้งเลยนะครับของโคราช
อ่าลุง ลุงแก้ว อ่าผมผมจำได้แล้วลุงแก้ว ลุงแก้ว
ทั้งขวาและซ้ายของสิทธิโชคแล้วก็มิตาบอลพุ่งตรงกรอบน่ากลัวมากนะครับแต่ว่ากำพลยังไม่พลาด
มังกร ลุงแก้วก้าวมังกรหรือเปล่า อ่าที่ถือน้ำเต้าไปเชียร์
เวนเดลครับ ทุ่มกลับมาให้สิทธิโชค
ยินดีด้วยนะครับสามคะแนน
ได้เปิดลูกนี้บอล
ช่วงนี้ส้มมาว่ะ
ไปตกหลังประตูแม่เจตนาเหมือนจะยิงเลยครับสิทธิโชคพาโส
วันนี้เขียวดำ <laughs> แต่วันนี้เขียวดำพาม
กำพลพยายามจะออกมาเพื่อดักว่าจะเปิดนะครับ
มีเอฟเฟกต์นี่มา
โดนหลอกยิงเลย
เล่นดีจัดเกมคุมได้หมดสุดยอดเลยเนี่ยเวลาเล่นดีนะมันมีช่วงที่เล่นไม่ดีนะ
แล้วมองในกรอบนี่โอ้สองคนนะครับ
หัดซ้ายกระแทกขวาครับ
ก็ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ
เดนิสดาเบเล่
ชมโค้ชด้วยนะครับ
มาครับบิกตอร์มาติเนสให้ไปมิตา
<laughs> เอ่อ
มิตาฝากมา
ชม
สิทธิโชค
โค้ชเจี๊ยบ
แล้วได้ซ้ายลูกนี้ข้ามคานครับ
ชม พี่โย่ง
ลูกยิงของรัฐศาสตร์นะครับ
ชมผู้บริหารด้วย
ช่วงท้ายๆมีโอกาสได้ยิงไกลแบบมากนะครับ
นะครับ เพราะว่า
แล้วผู้ตัดสินครับคุณสรายุทธจักรเงินนะครับเป่าจบการแข่งขัน
อะไรมี
สี่สิบห้านาทีแรกครับ
ชมผู้บริหาร ชมผู้บริหารด้วย
ฝั่งของราเดนิสัน
ชมสโมสรด้วย
หรือว่าเดนี่นักเตะใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเลยครับ
เวลา เวลาเล่นไม่ดีมาแล้วก็ด่าโค้ช
คอลีนาส คอลีนาสไถขึ้นมา
อะไรพวกเนี้ย ก็เป็นเรื่องที่
ให้มาโอ้เนเกบ้าพลิกหลบมาสองตัวสวยเลยครับ
ที่ ชมโค้ชด้วย ว่า
เอาครับ
เกมเนี้ยทุกอย่าง
เนเกบ้ายังฝืนไปต่อสุดท้ายเอ้าบอลมาเข้าทางตัวใหม่ได้จิกหนึ่งศูนย์โอ้โห
โค้ชมีส่วนหมดเลยครับ การ การเลือกตัวมาก็เป็นหน้าที่ของสโมสรเนาะ
ต้องบอกว่าเป็น
อันนี้ผมเห็นก็เห็นใจเห็นใจเห็นใจ
การ ประเดิมสนามที่สุดยอดของเดนิสันจูเนียร์ครับโอ้โหอยู่ในสนามนาทีเดียวแกทำประตูแรกให้กับต้นสังกัดได้เลยครับ
โค้ช ที่ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยทำดีเสมอตัว <laughs> ทำไม่ดีมา
โอ้แล้วนี่สัมผัสแรกด้วยนะครับเนี่ย
มีแต่โดนครับมีแต่โดน
นี่ครับบอลจากเนเกบ้าที่กระชากเลี้ยงเข้ามาแล้วจิ้มต่อมาให้ไม่ล้ำหน้านะครับโอ้ปล่อยบอลไหล
ก็เนี่ยสุดยอดครับสุดยอดครับปังที่สุดครับวันนี้ทุกคนทำสุดยอดมาก จะนอนแล้วครับวันสามนัดเจ็ดแต้มปลอเสียดายนัดแรกจริงๆ
ก็ แปเข้าไปครับ ยิงไม่ได้ห่างตัวธนชัยสักเท่าไหร่แต่ว่าบอลมันเรียดนะครับธนชัยก็
อ่านัดแรกเรา นัดแรกเราก็ไม่ขี้เหร่นะ
ล้มลงไปไม่ทันครับหนึ่งศูนย์ครับ
ก็สิบคนแล้ว
ครึ่งหลังเล่นมานาทีเดียวเท่านั้น
สู้กับ สู้กับ
บทจะได้นี่
เดี๋ยวนี้ต่างชาติ
ได้ง่ายเลยนะครับครึ่งแรกนี่พลิกแทบตายครับ
ทีม ไทยลีกเราสุดยอดครับ
โอ้โห
สนุกดูแล้วสนุกเพราะมีต่างชาติแล้วก็ฟุตบอลมัน
เปลี่ยนตัวเป็นผลนะครับทางฝั่งของราชบุรีครับวิกตอร์มาร์ติเนสไปแย่งกลับมาครับบอลของอ้าวแต่ว่าดูความขยันครับ
ดูเหมือน ดูสนุกกว่าบอลอิตาลีอีกสำหรับผมนะ ดูสนุกแล้วมันมัน
เดนิสันลงมาล้วงบอลให้จักรพันธ์
แม้แต่ทีมระดับล่างยังยังยังดูสนุกเลย
จักรพันธ์เห็นทางขวาครับ เนเกบ้าแล้วเจสซี่เคอร์แรนมาแล้วครับแต่ว่าเนเกบ้าซัดเองเลยครับลูกนี้โอ้โห
ดูไฮไลท์ก็สนุกมาก
บอลผ่านหน้าปากประตูไปก็ไม่ตรงกรอบ
ไม่แปลกบุกอัดโคราช
จากที่ครึ่งแรกเนี่ยหน้าเป้าเนี่ยเป็นทาง
สองศูนย์ราช ราชบุรีแก่งคงที่
เอ็นจีว่า
ฤดูก่อนราชบุรีจบที่หก
เอาครับมีตัวเติมมา
จบที่สี่นะครับ
แต่ว่าโอ้โหเอา
ฤดูกาลที่แล้วจบที่สี่นะครับ
ได้ยิงเลยครับไปตรงกรอบ
ผมยัง
แม่เจสซี่เคอร์แรนครับ
คิด <laughs> ผมยังคิดโคราชยันเจ้าได้ก็ถือโอเคแต่ต้านไม่ไหว
จักรพันธ์ให้ เนเกบ้า จิ้ม หนีมา
ราชบุรีมาจริงวันนี้
แทงช่องนี้เอาละครับเอ็นจีว่าหลุดเดี่ยวเอ็นจีว่าได้ซัดโอ้โหข้ามคานครับ
มันมากขอแบบนี้อีก ไม่ต่อบอล
แต่ก็น่าจะมีธงเลยครับเพราะว่าเห็นจากภาพนี่เหมือนจะ
หมายถึงยังไง
หลุด
Congratulations
เหลื่อมไปอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าไปซะก่อนนะครับเอ็นจีว่าแต่ยิงไงก็ข้ามคานเป็นธงอยู่ดี
นิ่มๆลมมันเย็นทีนี้ ที่นี่ที่ไหนลาลีลาลีโย
ดูก็พยายามจะวิ่งเช็คลายแต่ว่า
ยินดีกับสามแต้ม
ออกตัวเร็วเกินไปครับ
ที่มาได้ด้วยนะครับ
วิ่งไปอยู่ข้างหลังของอนุศักดิ์แล้วก็ล้ำหน้าไป
ตอนนี้แฟนมาบอกให้นอนแล้วเพราะว่า
บอลที่วิกตอร์มาร์ติเนสเอาโดนเกี่ยวยังพลิกหนีมาได้
เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วไม่ได้นอน แล้วพบกันนะครับที่ราชบุรีขออนุญาตไปเอาแต้มคืนที่บ้านครับ
กลับมาให้มิตาบังคับเปิดขวาขวาหยอดไปเสาไกลโอ้โห
ขอบคุณฮุกขวาดาดุล
ยังเสยทิ้งออกไปได้ครับแล้วก็เสย
ที่ทำให้เรา
ครับ
ได้เดนิสัน
เปิดซ้าย
กด
บอลยังติด
กดเอฟเฟกต์ผิดตลอด
แล้วได้ซัด
โคราชขอคารวะ ครับ
ฉลับพวกเดียวกันเองหรือเปล่าครับน่าจะใช่ครับผู้สินที่ลูกตั้งเตะขึ้นมาโอ้โห
อิชิเห็นอะไรไหม สุดยอดมังกรเจ้าถิ่นบุกจนท้อ
น่าจะไปโดนสิทธิโชคครับจังหวะยิง
มันก็จะหนาวๆหน่อยนะครับผมนี่เยือกแล้วครับกลางวันนี้
ดีเลย์บอลบอลอย่าอย่าเพิ่งเล่นครับขอ recheck ก่อนแต่ว่าไม่น่ามีอะไรครับดูครับตรงนี้เนี่ย
กลางวันนี้ดีมาก อืม
ยิงไปติดทางสิทธิโชคที่พยายามจะ
อ่ะเดี๋ยวไปผ่านไปผมขี้เกียจตี
ยืนขวางเอาไว้นะครับ
คิด ย
ขวางเพื่อเปิดทางให้เพื่อนได้ยิงง่ายๆแต่กลายเป็นว่ายิงไปติดพวกเดียวกันเองซะอีก
ู อ่ะคุณบัวลอยไข่หวานเป็นยังไงบ้างวันนี้ บัวลอยไข่หวานนี่ผมรู้จักนะครับเอาจริงๆถ้าเราเร่งกว่านี้จังหวะจบอาจได้มากกว่าสองลูกอีกนะครับ
อ่ะฟรีคิกของราชบุรีครับ จักรพันธ์ ตักไปลูกนี้ได้โขกด้วยครับคอลินัสแต่ว่าบอลตกพื้นมาไปเข้ามือธนชัยหนูราชครับ
แต่ด้วยสภาพอากาศเป็นปัจจัยหลักๆโคราช
อ่ะแล้วตรงนี้เบียดกันผู้เสียไม่ว่าอะไรครับ
ที่เขาอวยๆกันผมว่ารูปแบบการเล่นเขา
มีเหล็กกับไปมีเหล็กไปเบียดทางธนวัฒน์นะครับผู้สินปล่อย
เล่นเข้าทางเรามากกว่าเลยเอื้อให้เขาเจาะเราไม่ได้
มาครับบอลมาที่เวนเดล
วันนี้ก็ต้องชื่นชมครับ
เวนเดลเลี้ยงจี้ยัดมาที่มีตะ
ช่วยกันเล่นทั้งทีมเลยมี
มีตะหักมาแล้วซ้ายของโอ้โห
ฟอร์มหลุดๆไปตาม
เดยันเมเล็กครับบอลไม่ตรงกรอบครับ
บ้าง ตาหน้ากับมีฟอร์มหลุดๆไปบ้างตาหน้ากับเอ็นจีว่าได้สามแต้มกับโค
เป็นเป็นซ้ายข้างที่ได้ วางแล้วก็จริงๆเลือกมุมได้เลยนะครับ แล้วโอกาสของราชสีมานี้นะถือว่าได้ลุ้นสุดๆเลยครับวางเท้ายิงตรงนี้แต่ว่า
<laughs> ได้สามแต้มกับราชบุรีก็โอเคแล้วครับสู้ๆปีนี้เนเกบาเล่นดีกว่าตาหน้าช่วงนี้ฟอร์ม drop จริงๆโชค
เยอะเกินไปครับ จากหักข้อมาให้โอ้โหซ้ายตรงนี้
ดียังมีคนเล่น
พยายามจะเอาเสาไกลนะครับ
แทนก็ได้ผมว่าเนกิบาเนี่ยถ้าไม่เจ็บ
ยิงของเมเล็ก
ผมว่าเขาจะเป็นตัว
เล่นกับเนเกบ้า จักรพันธ์ จักรพันธ์คืนโอ้โหพื้นที่เพียบเลยครับเอาละครับได้ตั้งป้อมเปิดแล้ว
ที่จะได้แมนบ่อยมาก อันนี้ยังไม่เห็นนะแต่ผมเคยเห็นเขาเล่น
เจสซี่เคดันยัดมาตรงนี้เดนิวสันเดนิวสันปล่อยให้ธนวัฒน์ซัดเรียบร้อยครับ
ตั้งแต่อยู่ผมชอบเขาเล่นตั้งแต่อยู่ที่
สองศูนย์ ไปเลยครับโอ้โหเดนิวสันวันนี้ลงมาสำรองนี่ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งเลยนะครับ
อยู่ที่ท่าเรือ เขาเป็น มีเทคนิคเทคนิค สูงมากแล้วก็มีร่างกายที่ดี
ใช่ครับโอ้โหเนี่ยต่อบอลกันมาเรื่อยๆของราชบุรีครับแล้วสุดท้ายก็มีช่อง
เล่นดีทุกคนครับวันนี้สมาคมฟุตบอล อ้าวพี่หมึกพี่หมึก
จบจนได้ครับ
สมาคมฟุตบอลแจ้งว่าปีนี้จัดแข่งแค่สามนัดแล้ว
สองต่อศูนย์ครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับโอ้โหวางเท้ายิงลูกนี้
แล้วเอาผลปัจจุบันมาประกาศได้เลย
ไม่เหลือครับ โอ้ยิง บอลซ้ายนี่พุ่งแล้วก็เสียบมุมเข้าไปเลยครับ
สนามซ้อม
แบบนี้นี่ขอให้อิชิอินี่เรียกไปเสริมได้ไหมฮะโอ้
ราชบุรี ชัดๆขอแสดง ความ ชัยชนะจากแฟนบอลขอแสดงความยินดีจากชัยชนะจากแฟนบอลนครราชสีมา
ไปอยู่ที่ธรรมศาสตร์นะครับจีไม่ได้มาดูที่สนามแห่งนี้ครับ คือจุดเด่นของเขาคือการยิงไกลอยู่แล้วครับธนวัฒน์แล้วเจอวางเท้ายิงแบบนี้เนี่ยไม่ล้ำหน้านะครับจ่ายบอลเดซัน
ด้วยคนครับ จ่าฝูงครับจัวครับแมนยูสนใจกิจกฤษณนนท์ไหม
แกจับบอลเนี่ยจริงๆจับอาจจะพยายามเล่นต่อแต่กลายเป็นดีแล้วแตะตั้งให้กับทางธนวัฒน์วางเท้ายิงลูกนี้ไม่เหลือเลยครับสองศูนย์
<laughs> เนียนกว่าอูกาเต้เยอะ ปั๊ม congratulation บอลระบบสุดๆ ตัดจบเลยได้ไหมเอาเลยครับผมยอมครับไม่ต้องดูแล้วครับตัดจบเลย
ประตู น่าจะเป็นประตูปลดล็อกของราชบุรีเลยนะครับคือสบายใจขึ้นเยอะเลยครับ
ชูถ้วยเลย เลแย่มาด
นำหนึ่งศูนย์มันยังมีลุ้นมีเสียวครับแต่พอ
อ่าคืออะไร
สองศูนย์
สามแต้มหวานเจ๊ยบปากกาหักปากกาเซียน
ยิงตรงนี้ธนีชัยล้มไม่ทันนะครับ
คือรูปเกมเนี่ยอาจจะ
โคตรดีเลยปีนี้ขอ
จะบอกว่าดีกว่ามาก
ขอทรงดีทุกแมตช์นะครับสุดยอดครับ
คงไม่ใช่
ให้มาที่จักรพันธ์
เล่นได้ดีวันนี้
ตัวเลือกเพียบเลยครับจักรพันธ์
วันวันอ่ะผมว่าจะเอาให้หมด
เลือกทางซ้ายครับเดนิวสันเดนิวสันอาแล้วครับเดนิวสันได้ปั่นโค้งบอลไม่ตรงกรอบครับ
ผมจะไปนอนแล้ว
บอลน่าจะมีฉลับด้วยครับลงมาครึ่งหลังอาจจะไม่ได้มีบทบาทมากสักเท่าไหร่แต่ก็ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งแล้วพยายามจะลุ้นประตูที่สองของตัวเองครับ
มีอะไรมีอะไรเด็ดๆไหม ถ้า ถ้ามีใครมาว่าก็ ก็จะกระไรเนาะเนาะ
จริงๆเนี่ยกองหน้าสำรองยังมีผู้เล่นอย่างอิกซานฟันดี้นะครับแต่ว่าทาง
ไม่แพ้ใครไร้พ่ายอ่าพี่อุราชันมังกร โอเคหมดพอดีผมบอกจะอ่านให้หมด
ทีมงานสตาฟโค้ชเลือกเอาเดนิวสันลงมาถือว่าเปลี่ยนตัวได้ถูกเลยนะครับ
ก็ ก็มีประมาณนี้อีจาด้วยเย้ราชบุรีเว้ย
ประสบการณ์ในเจลีกเคยเล่นมาครับอันเดรสอิเนสตาลูคัสโคสกี้แล้วก็ธีรทรบุญมาทัน
สู้ๆครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบายปุนปุน